ตอนนี้น้องบอมก็บที่ไปแล้วทุกคนเดินทางเพิ่อผเดินทางบอดไปเส้นทางปกาะไทยเมืองสุโขทัยเด้อโอ้อัดเสียงเกินโอ้พ่อมาเด้อบอบ่มาเด้อปโอ้ที่ให้เด้เอใอส่ใส่ใสย่สยหรอกหน้าคุณนะทุกคน คือคำพืนจะลาฮาก่อนที่ว่าจะไปนั่นก็คือใส่ล็อกให้ดีๆเด้อพุนว่าสบายดีสวัยดีกันมทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้องเฟสบอมอยูเด้อมือนี้เนาะกซิมาโคเป็นแม่สีเหลือหนึ่งวันเพื่อทำอาหารโลต้อนรับน้องบอมกับอาจ่าเนาะคือ ทุกคนต้องรอติดตามสมคลิปต่อไปของน้องบอมไวเดอนนะร์เนาะก็ต้องกดติดตามแลวกดก,กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะว่าน้องบอมเฮาไปใส่เนาะทุกคนคือสิ่งนี้นะที่น้องบอมไปเนาะทุกคนเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดของครอบครัวน้องเพทเลยก็ว่าได้เนาะแล้วน้องบอมก็ได้เดินทางออกไปเป็นที่เงียบหอยแล้วเนาะทุกคนเออแต่น้องยูยูฮองเนาะแล้วกับพี่สายเนาะตอนนี้พี่สายกลับมายูคูมาเต้นกินคะูเนาะแล้ว มือนี้เนาะเป็นมือที่พิเศษหน่อยหนึ่งอ่ะคือแม่อ่ำได้ฝากอ่าของต้นของฝากแก๊บเวียกันมาให้แด้เนาะนยังอยู่กับที่มาทําอาหารหลออ่อน้องบอมกลับมาเนาะนั่นก็คือนี่เมนูพิสดารก็เมนูต้มไก่ ถ้าเฮามีสูตรเอสหนึ่งก็คือ,อยูนี่โบมีเนาะทุกคนเฮาก็เลยว่าบริสุทนธะ์เนาะฮะน้องบ่มมานี่อารมณ์ดีแท้แน่นอนเลยน้องยนะูยซิไซซินเอ่อเคลียลนะับเนาะแต่ว่าเสียดายโบมีเนาะพี่น้องเฮาก็เลยว่าที่บได้ใส่เนาะเฮาก็บชิมาเอ็ดต้มไก่้ซัวไก่เนาะทุกคนสูตรบ้นบานๆของเฮาเลยเนาะเมื่อน,นี้ก็บชิมาเอ็ด ต้มไก่สัวไก่ทานน้องบอมมาเนาะเพราะว่าน้องบอม่านไปโพนหงกับไปใส่นั่นกับทุกคนต้องรอติดตามไว้ด้อเนาะน้องบอมกับรอสมคิปของน้องบอมเนาะเพราะว่าน้องบอมกับได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบึ้งอีกเนาะทุกคนส่วนน้องยูกับสิถ่ายคลิปการเต่งกลิ่นมาตอนมาฝากพี่น้องเนาะเดี๋ยวมือนี้น้องยูกับสิมาเห็ดกลิ่นเด้อพี่น้องมาเบื่องกันว่าสตรอ่าสัวไก่ของน้องยูนี้ซีเฮ็ดจังได้วก็มีแนวใไดเด้อเนาะมือนี้กัสิเห็ดนังพี่สาย2คนเนาะ สิป็นจังได่ฮันก็ต้องรอติดตามผลของส่วนของน้องยูนอะตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วมาเดียวเขาจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยนาะทุกคนก่อนอื่มดมืดน้องยูนสิมานึ่งข้าวก้อนเขาสิได้กินข้าวก็ต้องนึ่งข้าวกอนนะทุกคนแังนั้นแหละเอ้าจับจับน้ำเลยมันติดกับไฟตายเอได้กินข้าวอะไรแรงนี้นะเออแขนอย่ มาคิดว่าสิบรีติงนะ้งเขาบอกวา่าจะอยู่บ้านนอกหรือยอยู่ในเมืองเหาก็บเบื้อเอกลักษณ์ของเหาเนาะนั่นก็นคือดังไฟมิรุคนอาชีพนี่คืออ,อาชีพอ่าที่น้องอยู่ด่งดังมาได้เนาะก็คือดังไฟอาชีพการดังไฟเป็นคนดังได้หนิเฮ้ยทุกคนเราเคยทุกคนก็ต้องติดตามน้องยู่ไว้โดยน้องยู่เป็นคนดนังทรงดังไฟดุแห่งบอกว่าจะอยู่อ่าบ้านอยู่บาา้า,บานคน,นง่วงก็ ขึ้นมาเวียงจันทร์กันยังมากับดังไฟเนาะทุกคนมากแค่การดังไฟใส่วิธีชีวิตของเฮาเนาะบ่แม่นอย่างดอกาใช้ไฟฟ้าแล้วมันเปลืองบ่มีเงินจ่ายค่าห้องเด้แล้วก็มาจ่ายค่าไฟได้เราก็เลยว่าช่วงส้วงประหยัดดังไฟเอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องอยูก็ไเดนน,นิงเข้าแล,แล้วนะทุกคนเดยวฮอสิมารีวิวเครื่องที่แม่อัมฟากมาให้เตบานเนาะมาเบิ่งกันว่าแม่อัมฟากยังไม่แหวเด้เนาะมารีวิวซินที่หนึ่งก่อนอันนี้ก็คือคาดป็ได้เลยโดยทุกคนแต่ละเครื่องแม่อัมฟากมาให้ตลอดเลยเนาะนั่นก็คือไกล้เนาะทุกคนเมนูรักของเฮาในค่ำคืนนี้นั่นเองเนาะกนะไกล้เนาะแม่อัมฟากมาให้สองตัวกระปิดตัวนึ่งเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้รีอยู่ไปแล้วเนาะอย่างหนึ่งเราทุกคนเจ็ดกับไก่แล้วสิ้นนี้ก็คือสิ้นที่สําคัญเนาะทุกคนก็อาจว่าโอ้ไปอยู่ในเมืองแล้วกรสิลืมแล้วเนาะลืมวิธีชีวิตบ้านเขาแล้วบ่นลืมด้วยทุกคนอ่ะเขายังบ่นลืมเนาะไม่อ่ำยังส่งไหม้เหาอยู่ตลอดเนาะเขากคเฮ็ดอยู่ทุกมือเลยเนาะนั่นก็คือฟืนจ้าพี่น้อง แม่อํามฝากฟืนไม่เห่าเนาะเข้ามาในเมืองฝากฟืนมาให้ลูกสาวเนาะทุกคนก็คือแม่อํามฝากมานําหน้าสาวเนาะเอาฝืนมาให้เอาเป็ดเอาไก่เอาคงกินเอาเขามาให้เห่าเนาะนี่กระดังได้หลายเดือน,ตอน,นเติบเดือนนี้เดือนน้องรักกระลายเนาะน,นี่เนาะอ๋อแับนี้เลยเหาสิบริด้อึดฝืนแล้วเนาะเต่ละมือหันรลอกเก็บนำอันนี้เลยเนาะหลอเก็บนำอันนี้ เพราะเก็บนองอันฟืนแห้งตายอันต้นไม้หรือนองมาจังแ,แม่อําก็โทรมาจะเรือก็ระทัว่าเก็บจะฟืนแล้วเพิ่นก็ฝากฟืนมาให้หลายคักแบบน,นี้นะทําสีดังเลยเนาะก็ขอบใจแม่อําเด้อฝากฝืนมาให้น้องสินส่สำคัญเลยคือน้องแฟดนะบริดังบริอ่าไฟเด้อทุกคนส่วนน้อยเนาะสีได้ใซ่ไฟ้าฟฟฟฟแต่งกินน่นของเขาเนาะ ส่วนหลายเป็่ไใส่ฝืนเลยเนาะใส่ฝืนหนึ่งเขาหนึ่งนำเลยเพราะว่าใส่ไฟนี่ก็คือมันแพงแหงนะทุกคนค่า,าเซาห้องน,น้อยสมีเนาะพี่น้องน้อยสมีนะพี่้องฮู้บอกว่าจ่ายเดือนเ่าได้เนาะอยู่บ้านนะ่ะอยู่บ้านน้องเฟศเคยอยู่บ้านาน่ะอยู่น้ำโพกับแม่นะ่ะใตไฟเมื่อคืนได้จ่ายแต่สาวหกพันไม่ดูห้องเ,เซาเลยสินะ ไฟกับใบไตไต่ตะโดกเดี๋ยวคือไตดโดกเหมือนขัวเนาะทุกคนไต่ตะโอกเหมือนขัวเรือนนั้นหมดมืดทุกคนหูบวชใจเดือนเท่าไหร่เดือนละสองร้อยเทห้องเดี่ยวได้เนี่ยเดือนละสองร้อยเตะละห้องกันบวหัวใสหลายบวหัวแต่ว่าห้องน้องเฟสใสเดือนสองร้อยเว้ยใจเดือนสองรนะ้อยเนาะคาไฟเนาะกับประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้จะคือเสื้อที่นม่แอมฝากมาให้เห่าเนาะมีฟืน แล้วก็มีเป็ดกับไก่เนาะเป็ดตัวนึ่งไก่สองตัวเนาะฝากมาให้ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นกินเิ่นว่าพอดีพี่ชายกับกับมาจักหลวงพรบางเนาะกลับมาส่วนกินข้าวยู้องเลยเนาะทุกคนวันอาวันพักนกกะห้ผู้ใายกับมาเปย์ยูใส่กะมารวมตัวกันยู้องของน้องเพ็ดดูเนาะทุกคน มีได้็บแม่อัม้าของกินมาให้กันพิซซ่าพิจาโอหลายคนนาะทุกคนกินเขารวมกันทซ่บเทไบนี้เลยเนาะแต่ตอนนี้น้องยูก็สิไปแต๊กสินก่อนเดี๋ยวคัมเดือกลับลุงตะกอนระย,ยนะน้องยูู้เดียวตอนนี้เราก็ได้ค้างหนะม้อขึ้นเลยนาะทุกคนน้องยูก็เอาเกลือเป็นนัวหัวสีไข่แล้วก็ขิงใส่เนาะมักเพชรนาอทุกคนแล้วก็นี่สูตรเด็ดสุด,สดลับนั่นก็คือไก่นาะทุกคนโอ้แทบตาคน ต้มตอนนี้ก็อุ้ยสีใสเนาะทุกคนสีแบบว่าเป็นตาเสบแหงทุกคนอยส่สิต้มสักพักหนึ่งก็นอนระบน,นานาฮอกเสียออกมาจีดสามสิบนาทีผ่านไปพี่น้องโอ้ยไก่ของฮขกกับตุมเลยเรานนนี่ตัวบักนี้เลยเดเี๋ยวเฮากกสิมาจี๊ดเนาะจี๊ดอกแบบนี้เนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขอภอภัยน้องี่นน้องยู่ใสมือเพราะว่าการใสมือน้องยูคิดว่ามันแซรบกลัวอันนี้คือความคิดอันความคิดส้นตัวโดวยพี่นอ้องถ้าว่าผู้ใดบมักการใสมือทําอาหารก็ต้องขอโทษด,ด,วด้วยค่ะผ่านมาเห็นคลิปน้องอยูใสมือเฮ็ดกินก็นกนได้เนาะยู่บ้านกะถ้าว่ามีแค่เขากะทีใสสุกมือเนาะแต่ว่าอันนี้เขาเฮ็ดกินเองเนาอพี่น้องโอ้ยหมาทอดเอาออกมาจากกโมไม่ไหม้เลยตัวหนึ่ง ตัวสองตัวเดียวอะไรต่ผ้าเอาเนาะมีกะไอตัวหนึ่งตัวสองอีกตอนนี้กะซิมากีกะมาตำเครื่องเนาะเดี๋ยวมาบึ่งกันนอ้องดูสิตำเครื่องก่อนนะทุกคนเครื่องใส่อ่าเครื่องไส่การหิดตัวไก่เนาะอย่ไปบึ่งกันตำเครื่องกันเลยเนาะนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ซีเป็นเครื่องที่เฮาซิตำใส่ซัวไก่เนาะก็ซีมีขิงเนาะแล้วก็มักพชษ มะเพ็ดแห้งเด้อพี่น้องเอาไปจี้แล้วเด้อแล้วก็หัวหัวกระเทียมเนาะ mm. เกลือเป็นหนัวใส่น่อยนึงเนาะ mm. เพราะว่าเขาใส่อยู่ดะหม้อแกงแลวเขาใสใส่น้อยนึงเนาะ mm. แล้วก็ตำต,ำ,ตำใส่เลย mm. แล้วขอโทษขออภยัยนะตำโบเดะเพราะว่าใส่มือเดียวเนาะมือนึงกะทายคิดเด mm. ี๋ยวน้องอยู่ครบตัวต,วตำก่อนเด้อ ทุกคนตอนนี้เขาก็ตําเครื่องลอแล้วนี่อันนี้ก็สชีป็นเครื่องที่เ่าชิตตมใส่ซัวนกไก,ก่หากจีบแลีวละ้หลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำแกงเลยเนาะ <g ul ana> มาใส่นีมใส่กับเกลียวอย่างที่ทุกคนหลังจากนั้นเขาก็เอามาโทกใส่กับซัวัวไก่ตัวนี้เลยเนาะเออยุงกัดโอ้ยยุงลายเหอๆๆๆ้ย เอาไปตักน้ำซัวใกล้เซนอีกเนาะมาเบื้องกันมาเบื้องกันออกน้องยูกะเฮ็ดหลายเืออยู่โนะแต่ว่าเฮ็ดหลายคนแต่อันนี้น้องยูเฮ็ดเธอเดียวเออเฮ็ดคนเดียวเนาะเป็นจังเปบ้าทุกคนมันรอลุ้นกันน้ำหมันบ่ใล่ายาทุกคนน้ำมันพอจะโพดจะส่เดอร์น้ำซัวใกล้เด้อ เล่นอาชิมาซีปึงน้ำก่อนเป็นยังไงอือแส่บๆสบอือแสบ่บเลยหลังจากที่เฮาอาชิมาเอาพักที่เฮาอมเมียน,นอนแล้วเฮาก็บับซอยๆแล้วทุกคนเอามาหหน้าแบบนี้เนาะอือใส่มุดเลยคนต่อไปเนาะอี่สีสันกับอู้ เป็นตระเตะวีดีเดอ์ทุกคนคาดบุไดเลยก็คือเข้าคั่วนะอุ้ยเหลื่อมเฮงเข้าคั่วหรือเข้าไม้เัีนยเองเนาะนี่หุ่นนาใส่เนาะหุ่นนาเสร็จสมบูรณ์เนาะทุกคนโอ้ยตะขอทษขออภัยเดี๋ยวทุกคนถ่ายคลิปเบอร์เดียว เอ้ยถ่ายคลิปมืเอ,เ,อเดียวเนาะแล้วก็คนเด้มึมมีผ้จับกองให้ค่ะบอลได้ตกบุดพงอันเดือก็ต้องขอโทษขอภัยเนาะสีมือก้อนบาตินะปาตกคือมาเซีบมาหน่วคักแท้เป็นตะเสีบแหงอุ้ยหิวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ทุกคนตอนนี้สัวใกล้ของน้องยูกก่ันลแล้วเด้อทุกคนเป็นยังไงเนาะ บึงซัวไก่ของน้องยูซีสันฟินตตแซบเฮงบ่ทุกคนกินหอนหอนแบบมีแซบเลยเนาะเดี๋ยวน้องยูกระิไปกินข้าวกับน้ะทาเอจ่ามานี่ก็คือซีดุนเนาะเอจ่ากับน้องบอมมาก็ให้กินตำหนังเนาะส่วนน้องยูยู้องเนาะก็หิวข้าวด้ยทุกคนแล้วเอากระิออกไปกินข้าวนํะเพื่อนยูนอกเนาะเดี๋ยวไปบึ้งกันว่ายูนอกมีอาหารอย่างเด่ยนานะเขาก็จะเอามารวมกันกินเนาะยู้องแถวของเขาแหละสามซี้องเนาะกินรวมกันมันจิงแซบเนาะทุกคนเขาก็ยูพเดียยเนาะเ่ากะ กินข้าวบแซ่บออกไปกินคู่เพื่อนอยู่นอกเพื่อนก็ยุ้เดียวแล้วก็อีกห้องเงินก็ยุ้เดียวเนาะเอามากินรวมกันจึงแซ่บนะทุกคนเดี๋ยวกระซิตักอันนี้ไปกินรวมเพื่อนกันเนาะไปกินซุ่มเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนบอโกส่าเบื้องว่าน้องอยู่เห็ดสัวไก่้มีแฉบว่เนาะทุกคนโทรไปถามแม่อำเนาะว่าเอาอย่างซื้อนี่จึงเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวเอากระซิตักไปกินอยู่นอกก่อนเด้อ มาเดทุกคนกินข้าวน้งกันเดินตอนนี้กะอาหารเลวแล้วเนาะกะติมี<ว>นี่อันนี้เม่นอ,อันเดอร์เอโนตอันออน,ในใี้เออซื่งไม่กลรือตัวของในายกล้แล้วก็ต่ำม,มักทั่วนะทุกคนนี่แล้วก็ส่วไกลของน้องยูคัวซีนไซเฮตเมนบอกเอนนตอืนนนะ์นี่กะปมาทนี่เนาะมื้อนี้กินน้ำกันอยู่ั้างมดมีเอหนหนตนะทุกคนแล้วก็ ไอซนเอยเอียงเนาะทุกคนมากินข้าวรวมกันเนาะทุกคนเอจานี่ค่ะเอจามาก็คือสีดนนะุเนาะแต่น้องแฟดน,นี่สีกินก้อนเพิ่นเพราะว่าคือท้าเพิ่นหมานี่คือสีบริกินขา้าวปุ๊บผุ่นเพิ่นจึกสีมาเนาะแล้วเขาก็สีมากินข้าวก้อนเพิ่นกินขา้าวห่วมสามคคีเนาะห้องแถวเขาก็เงียบๆนะเนาะเลือแต่เฮ็ดนี่แหละที่อยู่ห้องเนาะปกติเออเอียงกับโบยุต <laughs> เออนิยูดิเอียงอยู่ขันเอียงโมยูมันกินข้าวสองคนเออนุดเงียบอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาสิกินข้าวกันนะทุกคนมาเดี๋ยวกินข้าวนํากันเนาะข้าวเล็ของเฮาเมื่อนี้นะเอียงนี้สําหรับนิตีเอียงอันนิตี้เดี๋ยวฮาก็สิมาให้เอียงสีมซัวไก่ของเฮาเนาะบัวเซฟกับโตว่าเซฟเลยเอียงแล้วเออเซฟเนาะทุกคนเซฟเดี๋ยวนี้ บ่เสียบกับบางคับเพื่อนว่าเฮ้เสียบดิวเพื่อนกระจำป็นตรงว่าเสียบแ่ทุกคนตอนนี้น้องยูก,ก็กินขา้าวแล้วแเดินเนาะพี่จ่าก,กับน้องบอมกันอย่างบานกลับมาฮอดบานนี้เนาะแม่อําก็ได้โทรมาเนาะบอกว่าให้ใส่ก่อนไล่ล็อกอันเดอรจุบตีเด้อลูกก็สั้นเอากระใส่นีทุกคนที่อาพี่ผ่านทุกคนมาเิ่นเนาะอันนี้ก็คือเล็กตะปูเนาะเอาอัน นั่นมาเจาะซื้อกรเล็กตะปูลงนี้อีกแล้วเขาจะมาไขกัดดึงบได้เนาะมันเนียนเหียนแล้วก็นี่ไหลอีกหนึ่งอันไหลอีกสองอันสามอันแล้วทุกคนอัดเสนีย์นะผู้ใดที่เข้ามาได้เนาะตอนนี้กระทาเอ,อจามาเมาแล้วบุห่าอาจาสิมาฮอดตอนจ็กโมงเดียวมาหลอดลุ้นเนาะทุกคนตอนนี้เ้ออยู่กัสิเขาไปนอนทาเพื่อนเนาะเพราะว่าบุห่าเพิ่น,นสิมาเดึกบอเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเด้อ สุคุณตอนนี้น้องบอมกำมางฮอตเลเด้อเป็นยังเด้อเป็นสภาพงามเพียงนาะเป็นยังเดีอเมื่อยบ่เมื่อยเอาเรามาตอนเม่นเดือนั้นเอวางกระได้เพกิดเ่นกินเรือขันเึ้นทางด่วนมั่ถาไปอนางนาทีวะาตอนโอ้บเตียเนาะไวเนาะตอนมาเนาะ S 2> <S 2> ไปไปสี่ห้าสี่ห้าข้าให้กินก่อนนี่ย๋ยกคนตอนนี้เพื่อนก็นมาแล้วก็เลยกินข้าวเนาะเป็นอย่างเดิมเป็นอย่างเดิมอ,อันซัวซัวก่เฮ้อ,อว้าวดีๆเพื่อนเราได้กินก็หันนื<ช>้อไก่เห็ดกินเลยอย่างนี้เออไม่ไดิดปากว้าวเห็ดเดล่ะห้ามกินไปกินไม่ดิดปากไ,ไ,ไป ไอ,เพ,เ,อ,อเพลง่าจังเลยไอเพลงมีแต่เจ้าอยู่นี่ได้อไอเหยงคือรองบอมทันไปเอาสายไฟมานอนุกคนหาแต่กลับมาหอดเนาะแล้วก็ไปส่งเพงิ่นมื่ออื่นมื่ออื่นนะสาวกับกับลองศาสตรนอนแล้วกะแก้กลกับไปให้เพิ่อนอีกเขาเข่า เฮาฮันแล้วแม่นแก้มาเตาเะทางโผหูเนาะเฮาแก้มาเตะทางโผล่หูบุญแล้วก็มาลงรองสะเออมาลงเวียงเนาะเน,ะนึ่งสจากว่าน้าสาวพันได้ขึ้นมาเวียงแล้วเฮาไปแกอยุคคุณแล้วก็ลงมาเพิินอยู่กองนี้มาเฮียอยู่เวียงนี่แล้วเพิินกับแก้กับพ่อเฮาไปรองสาลเนาะ,นะทุกคนตอนนี้น้องบวงกับกิบกนข้าวแล้วด้อเนาะเป็นยังไงเด้น้องอย่เอสัวไกลให้กินแ่บแซ่ ทำเอาคำนั้นออกมายืมเกบก็ต้องให้เสียบุกคนตอนนี้กะน้องบอมช่วงโมดเกือบกี่ชักโมงแล้วก็ตอนนี้12โมงสูญสูญแล้วอดี12โมงจับเลยเนาะ12โมงสู์เลยทุกคน12โมงตรงเนาะ12โมงตรงเมนอกะสิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อจะรับคลิปนี้เนาะก็ต้องรอติดตามชมคลิปต่อไปว่าน้องบอมไปเห็นอย่างอยู่ คุณคุณน้อทุกคนเป็นสิ่งที่ครอบครัวของน้องแฟรดรอคอยเด้นสิ่งนี้ต้องรอที่ตามสดต่อไปเนาะพอกี้จะไม่ออมคือจินอนบ์มับอย่างเงียแน่นอยู่แหละโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฮะลาบทุกคนเด้อยังไงก็ขอฝากวีไอพีกดไลค์กดแชร์กดสมัครให้ใครท่จเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องดูและที่สำคัญอยากกดตามโฆษณาของพวกเราเด้อเพื่อสิ่จะได้ให้แกสองคนเฮาเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย